สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เพจสวนแสงสิงห์นะคะก็จะพามาดูกล้วยที่ พร้อมตัดนะคะให้ดูลักษณะเนาะสำหรับบางคนที่ ไม่ได้เขียนวันที่เอาไว้นะคะ แต่ว่าส่วนของเราเนี่ยจะมีการเขียนวันที่เอาไว้ ก็คือเราจะนับครบร้อยวันนะคะแต่ว่า เวลาตัดจริงๆเนี่ยสามารถที่จะลดระยะเวลาลงมาแปดสิบห้าวัน เก้าสิบวันก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะให้ หลายๆคนที่บอกว่ากล้วยแก่หรือยังตัดได้หรือยังนะคะเดี๋ยวก็จะพามาดูกันชัดๆเลยนะคะ สำหรับเครือนี้นะคะส่วนของเราตัด หัวปลีออกไปเนี่ย แล้วเราก็เขียนวันที่เอาไว้นะคะมาดูเลยนะคะว่าอันนี้เขียนวันที่ไว้ที่ วัน ครบวันที่ห้าพยนะคะ ครบวันที่ห้าพย อ่าตัวเลขก็จะเริ่มจางๆไปละ นะคะครบวันที่ห้าพย วันนี้วันที่ยี่สิบสองก็แสดงว่า ยังไม่ครบร้อยวันนะคะเหลืออีกสิบสามวันแสดงว่า แปดสิบเจ็ดวันนะคะ อันนี้แปดสิบเจ็ดวัน ดูว่าแปดสิบเจ็ดวันเนี่ย นะคะลักษณะของผิวกล้วย นะทุกคนดูมันจะเริ่มเป็นจุด นะคะดำๆเล็กๆแล้วก็ ลักษณะของลูกของมันในแต่ละหวีเนี่ยเขาจะมีการแยกออกจากกัน นะคะแยกออกจากกัน เหมือนเหมือนดอกไม้บานออกนะคะเพราะว่ามันเริ่มแก่เต็มที่ และที่สำคัญนะทุกคน นะคะจากที่เราได้เรียนรู้มาสังเกตมาหลายคนบอกว่าแม่ค้าพ่อค้ากล้วยก็จะบอกว่าขอแก่กลมแก่กลมนะคะ กล้วยบางพันธุ์นะคะ มันแก่แล้วแต่มันก็ยังไม่กลมนะทุกคนบางทีมันยังมีเหลี่ยมอยู่นะคะแต่ว่ามันแก่แล้วค่ะ นะไอเราก็ดูว่าบางครั้งเราก็เมื่อก่อนเราจะดูว่ารอแก่กลมแก่กลมสุดท้ายกล้วยสุก คาเครือเลยค่ะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่จะดูได้นะทุกคนดูใบพายอันนี้ที่สวนเราจะเรียกว่าใบพายนะคะเพราะว่ามีลักษณะใบสุดท้ายของมันใบเล็กๆนะคะตอนที่มันออกปลีเนี่ยก็จะมีใบ เนี้ยแทงขึ้นมาก่อน ถ้าใบนี้เหลืองแห้ง นะคะเหลืองแห้งไป นะคะก็แสดงว่ากล้วยของเราก็แก่แล้วนะคะ เนี่ย วิธีการดูโดยที่ใช้วิธีแบบไม่ต้อง เขียนวันที่ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้โหเขียนวันที่ติดเลยเหรอ บางทีมันก็ไม่มีเวลาหรือไม่ก็มีจำนวนมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้วิธีการดูแต่เราก็ต้องคอยดูนะคะ ว่า มันตัดได้หรือยัง นะคะ ก็ใช้วิธีการสังเกตแบบนี้ เพราะจริงๆแล้วกล้วยเนี่ยไม่จำเป็นต้องถึงร้อยวันนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วันเนี่ยก็ตัดได้แล้วนะคะ อันนี้ก็แก่จัดเลย แบบนี้ถ้าเราตัดไปนะคะ ทิ้งไว้สักคืน ทิ้งไว้สักคืนสองคืนนี่เหลืองสวยเลยนะคะ ใส่ในโอ่งเอาไว้ นะคะ ก็จะออกมาเป็นกล้วยสุกที่สีผิวอย่างสวยงาม เพราะว่าดูจากลูกผลของมันตอนนี้เนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นสีนวลๆนะคะ นวลๆเหลืองๆอมเหลืองละ นะคะ ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ส่วนของเราก็มีเคล็ดลับนะคะ ในการสังเกตดูกล้วยว่ามันสุกหรือยังนะคะ สำหรับใครๆหลายๆคนที่ เห็นถามกันบ่อยๆนะคะ ว่าอันนี้ตัดได้หรือยังแก่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเราตัดกล้วยอ่อนไปมันก็จะเสียนะคะ ดังนั้นก็สังเกตนิดนึงนะคะ สังเกตแล้วก็ก่อนที่จะตัดก็ดูว่ามันแก่หรือยังใช้ได้หรือยัง แล้วก็ ไม่เสียนะคะ ไม่เสียของค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ เพจสวนแสงสิงห์ธุลีของพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ